ให้เวลาเธอพูดนี่ถ้าไม่มีเธอนะครู <laughs> ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะคุณวิบูลย์คุณวิบูลย์ใจดีค่ะใจดีมาก นะคะแล้วก็คลิปยาวนะคะคลิปยาว สามถึงห้าคลิปนะคะ ตอนนี้ครูก็จะครีเอเตอร์ไม่ได้จะพยายามอยู่ตอนนี้นะคะก็ห่างๆนะคะห่างๆแล้วตอนเช้า นะคะก็ เอาแล้ว แล้วที่ครูเข้าไปเฉพาะภาพนี้อย่างเดียวเหรอคะ ถ้ายังไลฟ์ไม่ได้น้องที่ดีค่ะน้องภัยอ่าแสดงต้องมีคนรู้จักกันแล้วเนี่ยเนี่ยประภัยเนี่ย อ่าแสดงว่าน้องประภัยต้องแล้วอาจจะมีดวงตาของเพื่อนมันมันดูอยู่หรืออะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็ตัดอ้อยไปเขาบอกผ่าน stream เฉยเลยนะคะผ่านเด็กชายธนากร เป็นลูกแฝด ยายสีแฟนเพจนะคะยายสีแฟนเพจ สวัสดี ช่วงนี้เขาคงไลฟ์กันนะนะช่วงนี้นะสวัสดีซันนี่เนี่ยซันนี่มาเล่าให้ฟังสิว่าวันนี้เธอนะคะเพราะว่าน้องมาไม่ถึงตอนที่เราคุยกันนะคะ ตาไว้หน่อยสิ หก หกพันนาทีค่ะลองสอบถามนะคะว่า เขาทำยังไงค่ะถึงได้เยอะขนาดนั้นนะดวงตาฝากไว้กับเราอ่ะเขาตั้งกล้องไว้เลยค่ะ เวลาเขาไปกรีดยางอ่ะเขาก็ไลฟ์สดไปด้วยค่ะ อีกคนนึงนะกรีดยางไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยแต่คุณไม่ทำได้เลยค่ะขอบใจมากอย่าลืมไปทำนะซักผ้าด้วยนะเธอก็นั่งซักไอ้ไอ้เนี้ย เคยซักเครื่องก็ไม่ต้องซัก รอบแรก ผลออกมาแล้วก็คือลบ <laughs> รอบจังหวัดเลยค่ะ หนึ่งวันหนึ่งวันถ้าถ้าขับอย่างเดียวเนี่ยครบค่ะแต่ถ้าหนึ่งวันแล้วพักไปเรื่อยนะคะก็ต้องประมาณสองวันนุสังใจยายพูนทรัพย์นะคะครูก็ วนค่ะวนคลิปให้ยายพูนทรัพย์นะคะวน ก็ไม่ใช่วนไม่ใช่วนคลิปค่ะใช่ค่ะ ตัวเองทำไม่ได้ค่ะ เจียวไปเลยนะคะถ้ากินผัดก็ผัดอย่างเดียวไปเลย นะคะมุ่งมุ่งจะกินอะไรก็คือกินอันนั้นค่ะเพราะฉะนั้นกูเลี้ยงไม่ยาก <laughs> นึกว่าเข้าบ้านผิดผิดที่ไหนล่ะหน้าตาแบบนี้เห็นไหมเนี่ยกระอยู่เนี่ย เออเพราะว่า ยายพูนทรัพย์แนะนำมานะคะไปไปดูจากผู้ชายคนหนึ่งเขาติดเหลือง แล้วเขาก็โพสต์ภาพนิ่งวันละ ยี่สิบที่สนุกสนานนะคะ ขอตัวก่อนนะคะแวะมาให้กำลังขอบใจมากค่ะยายอีทพากิน เจ็ดวันเนาะโอ้โห แต่ครูไม่เอานั่งทำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะนั่งพับผ้าถ้างั้น นี่ทีค่ะ เก่งมากที่สุดเลยค่ะเก่งมากที่สุด สวัสดีค่ะน้องดา เดี๋ยวทักทายเสาวนีก่อนค่ะสวัสดีค่ะน้องเสาวนีนะคะ เดี๋ยวขอภาพนิ่ง ครูเห็นเธอลงแล้วภาพเธอหนึ่งแล้วดอกไม้สองนะคะคราวหลังเธอลงนะ ภาพนิ่งหนึ่งตัวเธอเองก็ได้แล้วก็ดอกไม้ โอเค เชื่อค่ะโอเคเชื่อค่ะ เชื่อเชื่อสี่สามอันไหนสวยนะคะเพื่อดึงดึงดูด เพื่อดึงดูดคนนะคะ วิวภาพนี้ของครูเนี่ยจังไหมวันหนึ่งอ่ะ ครูทำกับข้าวแค่อย่างเดียวค่ะถ้าอยู่คนเดียวนะคะครูจะไม่ชอบกินกับข้าวหลายอย่างกำลังใจใช่ไหมคะใครที่อาบน้ำอาบท่าแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องของขวัญเห็นไหมน้องของขวัญมาเป็นคนแรกเลยโอ้ยเอ็นดูกี่กี่นานเท่าไหร่แล้วอ่ะ อ๋อน้องสมยศสวัสดีครับแบบนี้ค่ะน้องสมยศ ครู <laughs> เมื่อตะกี้ผมลงคลิปยาวไปแล้วครับภาพนิ่งยังไม่ได้ลงเลยอ่านะคะ เก่งมากเด็กชายสมยศก็เป็นลูกศิษย์ครูค่ะเขาเชื่อฟังครูแล้วก็อะไรอีกนะเดี๋ยวต้องมาถามเดี๋ยวถามใหม่ลืมไปแล้วคุณครูเพิ่งสอน <laughs> คุณครูเพิ่งสอนไปเมื่อเย็นค่ะนะคะให้ลงภาพนิ่ง สิบถึงยี่สิบภาพ นะคะ วันนี้ก็ ลบไปหนึ่งพันนะคะก็มาไลฟ์สดอีกช่วงหนึ่งนะคะก็ ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมคะภาพนิ่ง ครูเห็นเธอลงแล้วภาพเธอหนึ่งแล้วดอกไม้สองนะคะคราวหลังเธอลงนะ ภาพนิ่งหนึ่งตัวเธอเองก็ได้แล้วก็ดอกไม้จากครีเอเตอร์ไม่ได้จะพยายามอยู่ตอนนี้นะคะก็ห่างๆนะคะห่างๆแล้วตอนเช้า นะคะก็ อยากได้หกพันเหมือนเธอบ้างลูกศิษย์ของครูค่ะ วันนี้เวลาขึ้นหกพันนาที สนุกสนานนะคะ ขอตัวก่อนนะคะแวะมาให้กำลังขอบใจมากค่ะยายอีทพากินไม่รู้จะไปไหนนะคะ คืนนี้ครูดูเอาเถอะครับเออจ้า แหม จ้า สร้างรายได้นะคะครูมาไลฟ์เพื่อ เก็บเวลานะคะสวัสดีค่ะน้องดาปาริดานะคะหรือผลสำเร็จจะได้จะได้คุ้มกับค่าเน็ตไหมแค่นั้นแหละค่ะนะคะ เดี๋ยวครูหาคนขั้นก่อนหาคนขั้นก่อน อ่าโอเค ได้แล้วหาคนมาขั้นให้ได้สักสามนาที อ่าเดี๋ยววันเนี้ยกินข้าวเสร็จต้องช่วยกันล้างจานนะอ่าวันนี้ใครจะเป็นคน ช่วยแม่ล้างดีค่ะทุกคนรอบห้องนะคะ เนี่ยเห็นไหมน้องสมยวงเราไปบ้านกันแป๊บเดียวเนาะ ครูคงไม่อ่านผิดนะสมยวงนะ ปุ๊บช็อตช็อตช็อตนะคะอย่างเช่นต้นบอนเนี่ยเวลาเราลงเราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ลงสามภาพตลอดเราก็ดูว่าลงสองสิบหก ประมาณ แปดพันห้าร้อย นาทีต่อหนึ่งวันโอ้ my god แวะมาส่งกำลังใจค่ะโทษนะคะทุกคน ตั้งแต่ผมออกจากครูมาผมก็เข้าไปหาสาวๆ <laughs> แล้วก็ ภาพนิ่งดอกอื่นนะคะดอกสเปซสปะอะแต่แต่แบบในในท่าที่ต่างกันอะอีกสามภาพนี้ ไลฟ์สดหรือยังคะวันนี้ รอบที่แล้วครูทำไว้ สองพันหนึ่งร้อย แล้ววันนี้ครูคาดว่าครูคงได้ประมาณ สองพัน นาทีนะคะแล้วก็ติดลบไปหนึ่งก็เลยบอกเออไหนๆก็ใส่ตัวนี้แล้วก็ ทำไลฟ์สดเลยเผื่อมีใครอะเข้ามาคุยด้วยนะ แค่นั้นแหละก็ไอ้นั้นก็ทำได้แต่จะคุ้มค่าเน็ตไหม <laughs> ผลผลผลสำฤทธิ์ เดี๋ยวครูกดตรงนี้ก่อนสวัสดีค่ะก่อน อ่าน้องดาสวัสดีค่ะแล้วใครมารับนักเรียนนะเมื่อกี้ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นครับตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เด็กชายสมยศ สิบนาทีลงครั้ง มา ลงไปเลยค่ะนะคะแคปชั่นแล้วก็แฮชแท็ก แฮชแท็กดอกไม้แฮชแท็กธรรมชาติหน่อยใช่ค่ะ ขนาดใบไม้ของครูอะใบไม้อะ คนยังมาชอบเป็นสามสี่ร้อยเป็นห้าตั้งใจจะไลฟ์นะคะครูทำคอนเทนต์ค่ะใส่หมวกแล้วก็ทำคอนเทนต์เอ่อมีคุณครูนะคะแนะนำว่าให้ครูทำคอนเทนต์เรื่องที่มีสาระเอ่อน้องประจักษ์มาแนะนำว่า ถ้าเรามีดวงตา เราก็ไลฟ์สด มีกันนะคะเราไม่ต้องน้อยนะคะขอบคุณสำหรับห้าดวงตานะคะ ตอนแรกว่า เออว่าจะกินยาละ อ่าธิตาภาบอกสวัสดีค่ะคุณธนากรคุณธนากรนี่เก่งมากเลยน้องธิตาภา เด็กชายนะความจริงนะ R E R E A L real ความจริงแต่ reels ก็คือแปลว่าวงล้อน่าจะเป็นคลิปสั้นๆขอตัวคน นั่นแหละนั่งกินข้าว ได้คลิปครูเธอไปดูสิคลิปครูกินข้าวประจำสวัสดีค่ะวันนี้ เพราะว่าสมมุติว่าเราตั้งใจจะกินผัดกะเพราแล้วใช่ไหมเราก็ตั้งหน้าตั้งตากินผัดกะเพราไปเลยค่ะ ใส่ครัวค่ะแพ้ค่ะ เห็นไหมธรรมชาติของเราเราไม่ต้องมีอะไรมากค่ะ เราก็เข้ามาทักทายเอาคะแนนกันก่อนตอนนี้ ภาพนิ่งรวมน่ะ เป็นภาพที่ว่า สมมุติเราไปถ่ายเจอกุหลาบใช่ไหมเออเราหาภาพเด็ดไว้เลย เด็ดของดอกกุหลาบไว้หนึ่งดีค่ะ น้องวันเพ็ญยอดเพชรนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายสวัสดีอ่ะแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอ่านคอมเมนต์ของน้องประจักษ์นะคะ มีสองหก หกพันนาทีค่ะ ลองสอบถามนะคะว่า เขาทำยังไงค่ะ ถึงได้เยอะขนาดนั้นนะคะอ่าแล้วเราก็พูดไปเนี่ย ชื่นใจนะ มีลูก ดีช่วยเราทำงานก็แบบนี้แหละครอบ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 อุ่นอ่าเห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคนยายศรีบอกสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณ เพื่อนที่เข้ามาค่ะนะคะเจ็ดสิบค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยค่ะ ลงแต่คลิปอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ได้ตั้งค่าสร้างรายได้ไป